ท่านนบียูนุส อะลัยฮิสลาม ถูกส่งมายังประชาชาติชาวนินาวาที่เคารพบูชารูปปั้น ท่านได้รับบัญชาให้เรียกร้องและเชิญชวนให้ผู้คนสักการะอัลลอฮ์เพียงพระองค์เดียว นบียูนุสพยายามดาวะส่งสารให้ชาวเมืองรู้จักอัลลอฮ์และเลิกบูชารูปปั้น ท่านพยายามตักเตือนผู้คนถึงบทลงโทษในการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ แต่ผู้คนกลับไม่สนใจทั้งยังต่อต้าน พวกเขาอ้างว่าพวกเขาเคารพบูชารูปปั้นเหล่านี้มาตั้งแต่บรรพบุรุษแล้ว และที่ผ่านมาก็ไม่เห็นมีหายนะใดที่จะมาทำอันตรายพวกเขาได้ ไม่เพียงแต่ชาวเมืองที่ไม่สนใจต่อคำพูดของนบียูนุส มิหนำซ้ำพวกเขายังกล่าวกับนบียูนุสว่า พวกเขาไม่กลัวการลงโทษ และยังท้าทายให้อัลลอฮ์ส่งบทลงโทษลงมา แม้ว่าชาวเมืองจะดื้อดึง แต่ก็ไม่ได้ทำให้นบียูนุสลดละในการดาวะผู้คนสู่หนทางที่เที่ยงตรง ท่านยังคงพยายามเรียกร้องผู้คนสู่แนวทางที่เที่ยงตรงต่อไป เวลาผ่านไปนบียูนุสรู้สึกเหนื่อยและท้อใจกับความดื้อดึงของผู้คน ท่านจึงตัดสินใจทิ้งพวกเขาให้ดำเนินชีวิตโดยไร้ทางนำ ด้วยความอดทนที่หมดลง นบียูนุสจึงเดินทางออกจากเมืองนินาวา โดยไม่ได้รับคำบัญชาจากอัลลอฮ์ หลังจากที่นบียูนุสเดินทางออกไปจากเมือง ท้องฟ้ากลายเป็นสีแดงจัดดังไฟลุกโชติช่วง ชาวเมืองต่างหวาดกลัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พวกเขานึกถึงบทลงโทษที่ชาวอาร์ต ชาวสมูท และกลุ่มชนรุ่นก่อนๆได้รับ และหลังจากที่พวกเขาได้รับสัญญาณเตือน ในไม่ช้าความศรัทธาก็ค่อยซึมเข้าสู่หัวใจของพวกเขา ชาวเมืองจึงรวมตัวกันแล้วเดินขึ้นไปบนยอดเขา เพื่อเตาบัตขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์อย่างจริงใจ เมื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเห็นความพยายามของพวกเขา พระองค์ก็นำบทลงโทษออกไปจากเมือง ไม่เพียงเท่านั้น พระองค์ยังประทานความเมตตาแก่ชาวเมืองอย่างมากมายอีกครั้ง ชาวเมืองมั่นใจว่าพวกเขาได้รับการปกป้องจากภัยพิบัติของอัลลอฮ์ พวกเขาขอดุอาให้นบียูนุสกลับมายังเมืองอีกครั้ง เพื่อเป็นผู้นำและสอนศาสนกิจแก่พวกเขา แต่ในขณะนั้นนบียูนุสได้ลงเรืออีกลำหนึ่งไปแล้ว เรือล่องไปอย่างสงบบนผืนทะเลในช่วงกลางวัน แต่เมื่อพลบค่ำอากาศเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ลมพายุพัดโหมกระหน่ำ ทะเลที่เงียบสงบกลายเป็นคลื่นยักษ์มหึมาฟาดกระหน่ำมายังเรือ ทุกคนบนเรือต่างหวาดกลัวว่าจะไม่มีชีวิตรอด กัปตันเรือบอกให้ลูกเรือทำให้เรือมีน้ำหนักน้อยลง ไม่เช่นนั้นเรืออาจจะจม ลูกเรือจึงเริ่มโยนสัมภาระต่างๆลงทะเล แต่มันก็ยังไม่เพียงพอที่จะทำให้เรือน้ำหนักเบาลงได้ พวกเขาจึงตัดสินใจว่าต้องให้ผู้โดยสารบางคนออกจากเรือไป ในขณะที่ตัดสินใจกันอยู่ว่าใครจะต้องถูกโยนลงน้ำด้านหลังของเรือมีวาฬขนาดมหึมาขึ้นมาหายใจเหนือน้ำด้วยคำบัญชาของอัลเลาะห์วาฬว่ายน้ำตามเรือลำนั้นไปอย่างกระชั้นชิด กัปตันหาทางออกที่เป็นธรรมด้วยการจับสลากชื่อผู้โดยสารว่าใครจะต้องออกไปจากเรือเพื่อไม่ให้เรือจม เมื่อจับสลากชื่อขึ้นมาพบว่านบียูนุสเป็นผู้ที่ต้องถูกโยนลงทะเล แต่พอลูกเรือรู้ว่านบียูนุสเป็นนบีและเป็นผู้มีเกียรติจึงทำการจับสลากมาอีกครั้ง แต่เมื่อจับสลากครั้งที่สองชื่อนบียูนุสก็ถูกจับขึ้นมาอีกลูกเรือจึงตัดสินใจให้โอกาสครั้งที่3แก่เขา และครั้งนี้ก็เช่นกันชื่อของนบียูนุสก็ยังคงถูกจับขึ้นมา นบียูนุสเข้าใจทันทีว่านี่เป็นกำหนดการของอัลเลาะห์และอาจเป็นบททดสอบที่เขาละทิ้งหน้าที่ของเขาแก่ชาวนีนาวาโดยไม่ได้รับคำสั่งจากพระองค์ ในที่สุดกัปตันเรือตัดสินใจว่านบียูนุสจะต้องเป็นผู้ที่ถูกโยนลงทะเลแต่นบียูนุสตัดสินใจที่จะกระโดดลงไปเอง เขายืนอยู่บนเรือและมองลงไปในทะเลที่คลื่นโหมกระหน่ำมันเป็นคืนเดือนมืดแสงดาวถูกซ่อนอยู่ภายใต้เมฆหนาจนมองไม่เห็นอะไรเลย ก่อนที่นบียูนุสจะกระโดดลงทะเล ท่านเรียกร้องชื่ออัลลอฮ์และกระโดดลงในทะเลจมหายไปกับคลื่นใหญ่ในทะเล ด้วยคำบัญชาของอัลลอฮ์วาฬที่ว่ายตามเรือลำนั้นเห็นนบียูนุสอยู่ท่ามกลางคลื่นจึงอ้าปากแล้วกลืนท่านเข้าไป จากนั้นก็ว่ายลงไปใต้ท้องทะเลนบียูนุสคิดว่าตนเองเสียชีวิตไปแล้วแต่เมื่อรู้สึกตัวและสามารถขยับตัวได้ท่านจึงรู้ว่าท่านยังมีชีวิตอยู่แต่ถูกขังอยู่ในท้องวาฬนบียูนุสเริ่มคิดได้ว่าท่านละเมิดคำสั่งของอัลลอฮ์ด้วยการออกมาจากเมืองโดยไม่รับคำสั่งจากพระองค์และเพิกเฉยต่อหน้าที่อันมีเกียรติของตน ด้วยความสิ้นหวังนบียูนุสจึงขอดูอาขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์ความว่า โอ้อัลลอฮ์ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากพระองค์มหาบริสุทธิ์แด่พระองค์แท้จริงข้าพระองค์อยู่ในหมู่ผู้อธรรมนบียูนุสวิงวอนขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์โดยไม่หยุดหย่อนฝูงปลาต่างๆและสิ่งมีชีวิตอื่นๆใต้ท้องทะเล ต่างได้ยินเสียงดูอาที่จริงใจของนบียูนุสจากท้องปลาวาฬ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลารับรู้ได้ถึงการเตาบัตอย่างบริสุทธิ์ใจของนบียูนุส พระองค์จึงช่วยชีวิตเขาด้วยการสั่งให้วาฬว่ายน้ำกลับไปยังผิวน้ำแล้วพ้นร่างนบียูนุสออกไว้บนชายฝั่งของเกาะแห่งหนึ่ง หลังจากที่นบียูนุสฟื้นขึ้นมาพบว่าตนเองอยู่บนฝั่งแต่ด้วยกฎจากท้องวาฬทำให้เขามีบาดแผลตามตัว นอกจากนั้นท่านยังโดนแดดที่ร้อนจัดเผาไหม้ แม้ว่าท่านต้องทนทุกข์ทรมานทางร่างกายแต่ท่านก็ยังคงวิงวอนขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์และขอบคุณในความเมตตาของพระองค์ และด้วยความเมตตาของอัลลอฮ์พระองค์สั่งให้มีไม้เลื้อยขึ้นปกคลุมตัวนบียูนุสเพื่อปกป้องท่านจากแสงแดดจัดและยังออกผลให้แก่ท่านกินประทังชีวิต ไม่นานนักนบียูนุสก็กลับมาแข็งแรงและสามารถเดินทางกลับเมืองนีนาวาได้ เมื่อนบียูนุสกลับไปถึง ท่านรู้สึกประหลาดใจที่พบว่าทุกคนต่างยินดีต้อนรับ ไม่เพียงเท่านั้น ชาวเมืองทุกคนต่างรับอิสลาม และค้นพบว่าอัลลอฮ์คือพระเจ้าที่แท้จริง และพวกเขารอการกลับมาของนบียูนุส ท่านรู้สึกดีใจและซาบซึ้งกับการรับอิสลามของชาวเมือง ท่านอาศัยอยู่ที่นั่นเพื่อสอนศาสนาจนกระทั่งชีวิตจบลง